สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูแนวทางนะครับบนตรงๆไม่ต้องกลับนะ ไม่ต้องกลับไปซื้อนะครับดูไว้ก็พอนะ <laughs> พอดีนะครับแอดลงคลิปสั้นไปคลิปหนึ่งนะฮะ มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาบอก นะว่า ไม่เอ่อเขาว่าบนสองตัวบนตรงบนตรงๆไม่ต้องกลับแล้วเขาก็วงเล็บมาบอกว่า ไม่ต้องกลับไปซื้ออ่ะถูกต้องครับไม่ต้องกลับไปซื้อนะ เรามาดูเป็นแนวทางว่ากันไปนะครับ ตามสูตรการคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะ นะครับนะไม่ต้องกลับนะฮะไม่ต้องกลับไปซื้อนะครับดังที่เขาบอกนะฮะ ดูเป็นความบันเทิงดูความเพลิดเพลินดูเป็นแนวทางว่ากันไป นะครับตามสูตรการคำนวณของตัวเลขนะครับนะ ในส่วนของ แนวทาง นะครับนะ ในส่วนของแนวทาง ชุดนี้กันนะครับอ่ะ ก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิตินะฮะก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม นะ เพื่อนที่เข้ากลุ่มฮะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะ ไอ ดี ไลน์ สามศูนย์เก้า พี เค จี โอ บ้านบางมีหกหกนะ นะครับบ้านบางมีหกหกนะครับเข้ากลุ่มได้ไปพูดคุยไปสอบถามได้นะครับชุดสรุปแอดลงมาให้แล้ว ในส่วนของข้อมูลนี้ฮะเพื่อนๆนะ ก็แอดออกมาเพิ่มเติมให้เผื่อใครไม่ชอบในชุดที่สรุปที่แอดให้ไป ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับนะเอาชุดนี้ไปใช้ได้ไม่ว่ากัน นะว่ากันไปตามสูตรการคำนวณของตัวเลขเท่านั้นอ่ะ แอดจะ เขียนผลรางวัลเลยก็แล้วกันฮะจะไม่ เอ่อจะไม่ จับคู่ให้ดูนะเพื่อไม่ให้เพื่อนเสียเวลากันนะครับแอดจะไม่จับคู่นะเอามาดูนะครับ ซ้ายมือฮะหลักสิบสองตัวหลัก ฝั่งขวามือก็เป็นหลักหน่วยสองตัวจับคู่ก็ได้สี่คู่นะผลรางวัลที่ออกนะครับเพื่อนๆผลออก เก้าเจ็ดเก้านะครับ เก้า เจ็ด เก้า นะครับ ก็เข้าไปในชุดนี้เลย เจ็ดเก้านะครับนะ นะครับ วงด้วยปากกาน้ำเงินนี่แหละง่ายดีนะ ต่อมานะครับ หลักสิบหกกับแปดหลักหน่วยสามกับห้านะครับจับคู่แล้วก็ได้สี่คู่นะครับเราออกศูนย์หกสามครับ ศูนย์หกสามนะครับ เป็นไงเพื่อนๆมาหกสามนะครับ ก็คู่นี้เลยนะ เป็นงวดที่สองนะครับเป็นงวดที่สอง เป็นงวดที่สอง ผ่านไปนะครับ ดูในงวดที่สามนะครับหลักสิบเก้ากับหนึ่งหลักหน่วยห้ากับเจ็ด จับคู่ครับเพื่อนๆนะได้สี่คู่นะผลรางวัลที่ออกก็คือ สามเก้าห้าครับ งวดที่แล้วของเราที่มาตรงๆเลยสูตรนี้นะครับอ่ะ ในงวดนี้ฮะจะไม่รู้ว่าจะมาตัวเดิมหรือเปล่านะ เรามาดูกันนะครับอ่ะ ใครดูก็ได้ไปนะครับใครไม่ดูก็ อย่ามาว่ากันนะครับอย่าว่ากันก็แล้วกันนะ เป็นแค่ข้อมูลนะครับนะเผื่อชอบนะ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับทุกอย่างผมให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเอง อย่างนี้ในงวดล่าสุดเนี่ยนะฮะ เห็นเห็นนะฮะเพื่อนๆพอเราออกหกศูนย์สามเนาะ นะครับ พอเราออกหกศูนย์สาม ก็เลขศูนย์กับ เลขสามนะครับ ศูนย์กับสาม นะครับนี่ก็จะเป็น สี่งวดติดนะฮะเพื่อนๆนะ บนตรงๆไม่ต้องกลับนะฮะสี่คู่ด้วยกัน เดี๋ยวพามาดูในงวดนี้กันนะเพื่อนๆนะ เป็นอย่างไรพร้อมวิธีทำนะครับ นะครับวิธีทำในส่วนของสูตร เอ่อ หลักสิบนะฮะหลักแสนหนึ่งครั้งหลักหลักสิบบนสองครั้งนะแล้วก็ บวกหนึ่งคงที่นะครับสองไปบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม ได้สาม สามบวกสองเป็นห้า ได้ห้านะครับ ในส่วนของสูตรหลัก หน่วยนะครับ หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับหมุนครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะไม่มีเลขคงที่บวกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดไปบวกสาม สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม อ่ะมาตัวเดิมหรือเปล่าครับเพื่อนๆนะมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้เหมือนกันนะ อ่ะนี่นะครับนะจับคู่เลยครับเพื่อนๆได้สี่คู่ด้วยกันอ่ะมาดูในวันนี้กลับมาที่หน้าแรก แอดจะจับคู่ให้พร้อมกันเลยตรงนี้นะครับ อ่ะ หลักสิบนะครับเราได้สามกับห้า หลักหน่วยนะครับเราได้หนึ่งกับสาม อ่ะจับคู่นะครับ แอดชอบอยู่คู่หนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกันหรือเปล่า สามห้า อ้าวทำไมเป็นสามห้าเออสามห้าก็ ก็ได้อยู่ได้อยู่นะเพื่อนๆแล้วก็เป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามหนึ่งนะครับนี่นะ ได้อยู่นะ ชอบจริงๆอ่ะผมชอบจริงๆเนี่ยก็คือชุดนี้ เออตัวนี้สิกับตัวนี้สิห้าสามสามห้า ที่แอดชอบตัวนี้เนี่ยนะครับที่ชอบจริงๆก็คือตัวนี้เลยนะ ก็จะใช้ในของวันที่นี่แหละวันที่สิบหกเนี่ยเพื่อนๆนะ ไม่งงนะครับนะจับคู่คงไม่งงเนาะ ใครจับ เอ๊ะจับสลับกันเฉยๆ นะก็โทษทีนะปกติมันต้องเป็นห้าสามแอดเขียนสามห้าเขียนไปแล้วแอดไม่อยากจะลบนะครับนะแอดไม่อยากจะลบดังนั้นนะครับ นะแอดไม่อยากจะลบนั้นแอดก็เลย เอ่อเอา เป็นตัวนี้ก็แล้วกันแล้วก็เป็นตัวกลับเอานะครับนะทุกอย่างนะมันก็เป็นแค่แนวทางตามนี้ฮะเพื่อนๆนะชอบก็นำไปใช้นะครับ ขัดใจก็มองผ่านๆไปนะสำหรับคลิปนี้นะครับจบแต่เพียงเท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ